สวัสดีครับพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสู่ สติ้งมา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  มากินข้าวสวย ยุคของคนอยู่ไฮอยู่ทองจะได้เปลี่ยนรายการเป็นกระเทยนอนนาแล้วเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> Say hi to all my fans from around the world. Today, today, make video from my farm. I stay at farm for state quarantine. <laughs> Today, I make this one eggplant. Eggplant like uh, what call in English? Um, spicy. Mm, sauce. นี่ with sticky rice เออบ้านเฮาเอิ้นซุปบักเขือพี่น้องค่ะ นี่เริ่มเลยเด้อ อย่าลืมค่ะ Before eat, please one share, one comment for me. อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ ขอหนึ่งคอมเมนต์นำแน่นะคะเมาม้อยกันเด้อ ผักเต็มสวนคือเก่าหลายยุทงยุทธาบ่อึดผัก อืม ซุปบักเขือกินกับบักเขือ จับเบิ่ง I love spicy อืม มันพริกกลับเลยค่ะ เบาๆ เจ้าผ่าหากันแล้ว อืม ลูกก่อนแม่ลูกไป นี่หมาหน่อยตัวนึง ลูกเป็นงู I talk with my dog over here. <laughs> Little dog. อาการมื้อนี้ปกติค่ะ ยังไม่มีอาการใดๆแปลว่ารอด ผลตรวจออกแล้วเป็นลบค่ะ ที่จะอาจที่จะเอิบเยอะ มันตรวจ มันยอมไม่จริง อืม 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 ใส่แมสนะคะใส่แมสนะคะ คุณแม่เอาของมาส่ง ใส่แมสนะคุณแม่
ใส่แล้วค่ะ
มาเอาใครอ่ะ แล้วครบหมดทุกอย่างไหมอ่ะ ขอบคุณค่ะ จะรถเข้ามาเหรอ
เอามาถอยมันมีถังน้ำแข็ง
อ๋อ คุณแม่เอาถังน้ำแข็งเอาเตาแก๊สเนี่ย มีประเด็นง่ายกว่ามาอยู่นะจะบอกเลยแม่
เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้
คือบรรยากาศดีแท้ หรือว่าจะปิ๊กไม่ได้มาทำงาน ก็
เอาไปว่าเรามาคราวเดียวเนี่ย
ต้องใจบริการ
เออ ถอยมาถอยมา
ให้เราเบิ่งเองด้วย คุณแม่เอาทางน้ำแข็งเอาอัน เตาแก๊ส เอาอย่างมาจงลูกสาว งั้นลูกสาวอดใจ ครับ
เอาถังน้ำแข็งมาใส่ของแช่ไว้ด้วย
โอเคขอบคุณค่ะ
แต่ว่าจะกินคงจะกินไม่ได้หรอกเป็นกลิ่น ต้องล้างอีกก่อน
ล้างถังเหรอ
ใช่
งั้นจัดการ
ไม่ได้หรอกเป็นกลิ่น ถอยมาถอยมา
งั้นจัดการ เอาไว้ส่วนทั้งมองล่าง ไว้บนได้แม่น้ำจังไร
ถอยมาถอยมา ยาวมาเลยยาวมาเลยยาวมายาวมา ยาวมา โอเคพอ
มามา
เอาไว้นี่
Give me some stuff for quarantine fourteen day.
จะให้ขายผ้าพันคอเย็นนี้
โอเค
หมวกก็มีแต่ว่าไม่ได้ติดอันนั้น
มันหนาวแล้วนะเอามาขายนะหมวกกับผ้าพันคอ คืนเท่าไหร่อ่ะ
เอาแม่ส่งห้าสิบ
บอสตั้งรหัสไว้แล้วบ่ะ
เอาพี่บอลตั้งแปดสิบรอดเท่าไหร่นี่แหละ โอเค
อืม อืม
เอาไปพูดให้ แดดบ่ฮอดนี่นี่แดดบ่ฮอด
ถังน้ำแข็ง เขาแบกของแล้วเหรอบ่แม่
มันมีหมูอยู่เลย
แพ็คของแล้วเหรอบ่ อืม มีหอดเตาแก๊ส
เอามันเบิดกระซ้างมันใส่ได้อยูนบ่อันนี้
กระเทินกับเบ้าเตียงนอนมันพร้อมรถเนาะ
เอาแม่อยากได้อันนี้อยู่แล้วเนาะ
อืม
เอานี้อันบวกอันบวกอันเก้าร้อยห้าสิบให้แม่นะ
เอาแม่ก็ไปบวกกับพี่ปอนตัว เบิ่งแม่ข่อยพี่น้องมาหอดกับทวงเงินเลย อยากว่าหยัง
วันนี้ก็เอาไปแล้วสามร้อย
ทวงออกอากาศอีกแล้วเนี่ยโอ้เงินไหล
เอาแม่บ่มีเงินเนาะ
<laughs>
มันเบิดแล้วเนาะ อันนี้เลยนะคะ
ค่ะ จับเวอร์
ไอ้ไอ้ไอ้ที่ตรวจอันนั้นก็อยู่นี่
ยังดูเอง
เดี๋ยวหาเอง
เอานั่นแหละ อย่ามาใกล้
โอ๊ยบ่ไปใกล้ดอกแค่พูดถึงภาคหลายบ่ไปใกล้เด้อ
ไม่ เขาติดและยอดล่าสุดสิบสามคนละ
เออ เรานี่
ต้องไปอบรมด้วยกัน
ครูไปนั่งตากแดดเด้อ แล้วก็ตายเอง
ใครตาย คนหรือว่าโควิดตาย
เคยมั่วอีมั่วแล้วก็ดังได้ ใครรอบหนึ่งอัน ในป่าหมอเศร้าอ่ะ
นะอันเจ้าจะเข้าไปเยี่ยวห้องน้ำแล้ว เจ้าจะเข้าไปเยี่ยวห้องน้ำแล้ว อืม ไปบ้านเฮาคุณ
อืม
ไปเยี่ยวข้างนอก
โอ้ยดักไปแล้วเมื่อกี้ก็ได้ดอก
เอากุ้งพอละสิ
ยังไม่ได้ทำกิน
เอาเดี๋ยวแม่แบ่งไปนิดหนึ่งเด้อ
โอเคค่ะ
มันเยอะอยู่ดอก
โอเค อืม
น้ำเด้อ
จำให้พี่น้อง
มาโอเค
ขอบคุณค่ะ
อันขายไล่แล้วก็ไปใส่ถังแช่ไว้
ใส่แรงงานเขา เอาของมาให้เขาขายพี่น้อง เงือดไหล
เอาอยู่
จ้าจ้า ครับ อืม มาแล้ว
พวกลากหัวแก๊สอันเจียวตั้งมาไงมาเอาไปตั้งเองเด้อ หัวแก๊สถังแก๊สเด้อ
พี่น้องค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เอาสำนีเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กล้วยกล้วยอบเนย